ล้อเล่นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นอยู่หรอกนี่อะ
ทุกครั้งที่นึก
ยังไงเราเนี่ยเดี๋ยวเอาปังโก้ก่อนเลยงั้นน่ะปังโก้ต้องแตกแล้วแม่สาวน้อยเอาเย่อมรรัตน์มาแล้วมิยะมิทา เออ เอาเลยครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะฮะผมมาเล่น Aamon ในคลิปนี้ฮะ Aamon หรืออมรรัตน์นะฮะผมก็ <laughs> มาเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีออกไอเทมใหม่ด้วยนะครับผมมีดาบชาสวรรค์ด้วยครับแต่เป็นช่วง late game หน่อยกลางๆเกม late game ประมาณนี้ฮะ อยู่ที่ว่าเราจะฟาร์มทันหรือเปล่านะครับผม โอเค skill หนึ่งของอมรรัตน์นะครับผมก็จะ เก็บใบมีดนะครับผมในการโยนใบมีดใส่ศัตรูนะครับผมหลายฮิตอยู่นะเนี่ย ทำให้ฟาร์มไวมากๆครับผมดังนั้นคือปีกขนนกไอ้อะไรนะขนนกที่มันตีเร็วนะอันนั้นก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับผมออกเป็นชิ้นที่สองที่สามก็ได้ครับผมให้เรามาออกของเป็น damage ไปเลยนะฮะ เนี่ยตามที่ผมเล่นนะครับมันก็ทำ damage ได้เร็วแล้วก็เป็น damage เวทก็คือเก็บ object ได้เร็วครับผมเอามาเก็บน้องกระหล่ำปีก่อนเลยนะครับน้องเต่าน้ำของเรานะครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมสวยงามครับผม อ่ะออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะเลยนะครับ แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะตรงนี้ผมไม่เกี่ยงนะ ดูผมฟาร์มเนี่ยครับปุ๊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 บ เร็วนะ skill สองครับผม skill สองของ Aamon ก็จะเป็นการโยนมีดไปในทิศทางไหนก็ได้โดนศัตรูก็ติด slow นะครับผมโยนไกลอยู่นะแล้วมันจะกลับมาเหมือนมุมเหมือนมุมแมลงอ่ะเออเหมือนมุมแมลงนะครับผม ตรงนี้เราก็จะหายตัวด้วยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ Aamon ใช้ skill หนึ่งหรือสองเนี่ยมันจะทำให้หายตัวในทุกครั้งที่กด skill นะครับผม ง่ายไหม ulti ก็มาแล้วครับนี่ ulti มาแล้วเห็นไหมเนี่ย ulti นะครับผมก็จะ ทำการเก็บใบมีดก่อนจาก skill หนึ่ง skill สองจากการตีธรรมดาด้วยนะครับผมถ้าใบมีดเยอะๆเท่าไหร่ก็ damage แรงเท่านั้นประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว Aamon เนี่ยตอนก่อนเล่นบ่อยมาก อาจจะงงๆเลยนะเดี๋ยวผมจะไปศึกษาเพิ่มนะครับผมแล้วค่อยมาทำคลิปสอนเล่นนะครับ <laughs> ตอนนี้เล่นไปก่อนนะครับผม ลองไอเทมใหม่ด้วย ดับ Let's do this. เดี๋ยวเราจะเอามิยะครับผมวิ่งเข้าไปแล้วครับปุ๊บปุ๊บมิยะมันห้าวเป้งครับผมนี่นี่นี่แตกกันเนี่ยแตกกันเนี่ยเออเรียบร้อยครับผม เขามาด้วยกันเลยเขามาคู่กันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ มาแบบ regen คู่ครับผม <laughs> หมายถึง skin นะใส่ regen คู่ครับเดินคู่กันตลอดเลยนะ ไม่ห่างไม่เขินไม่เกินไม่การ <laughs> อยู่ด้วยกันตลอดเวลา นี่ไม่ให้โอ้โหมันจะรัดรัด มันจะรัดปูเขาเรียกว่าปูนะ ปูได้เงินได้เงินได้เงินไปฟาร์มบับบูครับ เดินไปเอาบับบู จริงๆก็กด skill สองก็ได้เนี่ยเนี่ยกด skill สอง ลีลาไปหน่อยครับโทษทีจริงๆมันฟาร์มเร็วนะกด skill สองโยกเลนไปเล่นมาอย่างเงี้ยเออประมาณนี้มันวิ่งเร็วไง skill สองมาปุ๊บหายตัวแล้ววิ่งเร็วนะ อืม Aamon เอ้ยพี่อาร์ลอสเรา Aamon นะอาร์ลอสอาร์ลอสโดนลุมตลอดเลยฮะ วิ่งเข้าแล้วครับผม หายตัวปุ๊บเอาไปตีปู เออโดนทีเดียวเองเสียดายมากครับผมถ้าเมื่อกี้ปิด damage ได้เลยนะครับผมว่ามันมันไปโดนปู <laughs> ปวดหัวปวดเหตุ มันไปโดนปูครับผม ถ้าไม่โดนปูนะเมื่อกี้นี้ปิด damage เอ่อฮานาบิอะสบายเลยครับผมฮานาบินี่แตกเลยนะ คราวนี้ก็บอกเพื่อนมารวมนะผมพยายามให้เพื่อนมารวมตรงเต่านะครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งมาลัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมได้แล้วได้เต่าเราก็จะได้เงินนำขึ้นมาอีกครับคือประมาณว่าถ้าอาร์ลอตเนี่ยสู้ไม่ได้ก็จริงนะผมแต่น่าจะโยกเลนมาช่วยกลางอะไรอย่างนี้นะครับ หาวิธีที่จะฟาร์มเร็วที่สุดนะเออ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์กลางแล้วก็จะลงไปช่วยข้างล่างผมเห็นอันดัตอยู่ข้างล่างไง สงสัยมิยะจะเอา buff ผมไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผม จริงๆมันก็เป็นนั่นแหละกูล้อเล่นไปงั้นแหละมันก็เป็นอยู่หรอกนี่อะ buff มันก็สำคัญยังไงเราเนี่ยหนึ่งคิวเอามิยะหายไปแล้วครับผมนู่นนู่นนู่นเอาฟังโก้ก่อนเลยอย่างนั้นน่ะฟังโก้ต้องแตกแล้วเธอจะหนีไปไหนจ้าแม่สาวน้อยเอาเย่อามอนรัดมาแล้วนี่ <laughs> เรียบร้อยต่อไปจะออก True Damage ครับผมมันชื่ออะไรวะอะไรเวิงเวิงวิ่งวิ่งนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่ มาเปลี่ยนชื่อใหม่หรือชื่อเก่าวะปกติมันเขาเรียกก็เรียก True Damage ไปเลยจบง่ายดี แล้วปล่อยให้มิยะฟาร์มไปตัวเดียวแล้วแหละ วิ่งไปช่วยบนครับผมเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดจะช่วยเลยก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ว่าอันดับนี่โหเหมาเลนเหมาคลิปแบบสุดยอดจริงๆเลย ให้นี่นี่เคลียร์จะเสร็จแล้วเนี่ยเร็วมาก แต่ว่าอันดัตตุยเย่ไปแล้วจ้า เหลือแต่ปากิโตนะ ยูเรนัสจะเอาปากิโตให้ได้ครับ น่าจะเห็นเราอยู่มั้งเนี่ยหรือว่าไม่กล้าเข้าเฉย กับปากิโต้กันล่ะ ก็พอสู้ได้อยู่นะสำหรับยูเรนัสนะ อาร์ลอตโดน burst น่าจะไม่ไหว อาร์ลอตปกติมันแข็งอยู่นะเวลายืนเลนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าอาจจะเพิ่งหัดเล่นก็ได้นะครับผม โอเค ผมจะเข้าเลยแล้วกันนะเดี๋ยว โอ้โหกตีว่าวอย่างนั้นนะอืม เอาไม่โดนอีกอันตีไม่โดนเข้าเลยแล้วกันนะเข้าเลยเข้าเลยปึ๊บโอ้โหโดนงัดโดนงัดโดนงัดอันตีไปเรียบร้อยจ้าเอ <laughs> เรียบร้อยเลยจ้า คราวนี้ก็กลับมาฟาร์มต่อเนาะเราก็รีบฟาร์มครับผมเราก็เก็บ คือฟาร์มคนแล้วไม่พอเราก็ต้องมาฟาร์มป่าด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้เงินเร็วขึ้นโอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ถ้ามันบินมาหาเรายังไงก็แตกแน่นอนเพราะเพื่อนก็ไม่อยู่ใกล้ด้วย แต่มันลงล่างเพื่อจะเอาคาริต้าครับผมไม่ธรรมดาครับ โอเคทั้งบนก็ ถือว่าจบเลนได้สวยครับผมแม้จะแพ้เลนปากิโต้นะอารอต แต่เราก็ช่วยเขากดเลนได้ ต่อมาก็กดเลนล่างครับผม เลนล่างเราถูกกดคืนไง เดี๋ยวไปเอาเอา อันดุชกี้ อันดุดอันดุด มาหายตัวแล้ววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปแล้วก็ ulti ไปเลย นี่แตกชัวร์เอาไม่ได้เลยมิยะเอาไปหมดแล้ว เออเอาได้ป้อมอยู่ครับผมมา ขอซะเธอนะ ไปแล้วจ้ะ เอาเต่าครับผมเต่าทุกคนเต่าผมตีได้อยู่จริงๆก็ตีได้นะแต่ว่าก็ เพื่อนก็ช่วยดูให้หน่อยแล้วกันว่าจะมีคนมาลาดไหมหรือยังไงแต่ป่ามันก็ตายอยู่นะยังไม่ยังไม่เกิดนะ ป่ายังไม่เกิด โอเคเต่าสำเร็จครับผม เอาบัฟต่อดีกว่าเอ้ยข้างข้างบนสองตัวเลยครับมิยะกับปังโก้อีกแล้วครับผมคู่รักคู่แท้คู่จริงคู่จังครับผมสองคนนี้ไม่มีคำว่าห่างกายห่างตัวเลยนะครับผมแต่อาร์ลอตเข้าไปเก็บมิยะได้ครับผมตอนนี้ก็เหลือปากิโต้กับปังโก้นะครับผมกดหายตัวหนีเลยครับผม <laughs> เออเอาอย่างนั้นเลยไป ไม่รู้ยังไงนะจ๊ะแต่เขาไปด้วยกันมาด้วยกันเลยนะเนี่ยเดี๋ยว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  เลี้ยงกันดีสุดๆฉันมาแล้วจ้ะ นี่เอาไม่ได้อ่ะน่าเสียดุย อ่ะโอเคงั้นก็นี่นะครับผมฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆเวลเร็วยิ่งดี เวลตันก็หาเงิน จัดการให้หน่อยนะเพื่อนเอารถจัดการมัน มันน่าไปฟาร์มป่าเราหรือเปล่า อ้าว true damage เรามาครับผมต่อไปก็จะขึ้นเป็นขนนกเนาะ ก็จะทำให้เราได้ฟาร์มง่ายขึ้นตีเร็วขึ้นออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่ได้หนึ่งทีวิ่งมาให้จิ้ม <laughs> จิ้มด้วย skill หนึ่งครับผม damage ก็เยอะจัดจัด นี่ ตอนนี้เราสามารถโซนได้แล้วเพราะว่าศัตรูตายสามอ้าวเกิดแล้ว อ่ะเกิดมาแล้วเหลือแค่อันดัตตัวเดียวเนาะตัวป่า ก็โซนพื้นที่ก็เป็นการกิน buff ฝ่ายตรงข้ามไปนะครับ invade buff ไปนะครับผม เออดีมา ลงล่างอะลงล่างมาตรงนี้ผมเห็น buff ตรงนี้ก็มี buff อยู่นะแต่ว่าขาป้อมดีกว่าเพื่อนเอ้ย ต้องขาป้อมแล้วนี่นี่นี่อ่ะเฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะปังโก้มาด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวังเพื่อน เอาบิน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 มันจะเอามันจะเอาอาร์ลอตว่ะ ได้อยู่หรอกแต่ว่าต้องโดนแล้วไหมต้องโดนแล้วไหม ไม่ได้ว่ะ บิยะได้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เหลือหลอดเนาะหลอดยังไม่ได้ตอนนี้ต้องไปเอา buff ก่อนนะครับผม buff เราขาดมาก นะอย่าเพิ่งเข้า fight บ่อย เป็นหน้าที่ของเพื่อนตอดตอด fight แต่ว่าอย่าไปแจกแล้วกันนะเพิ่งพูดไม่ขาดคำเลย เอาได้มาแลกกันไปแลกกันมา เหลือตัวเดียวครับผมตอนนี้อ้าครบเลยครับผมทีมไวท์ครับผมไวท์เอานะครับผม บอกว่าให้เก็บป้อมล่างให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอาหลอดครับผมป้อมล่างมันยังมีคลิปแบบดันให้อยู่เนาะ
Optimus on the way.
แต่ถ้าเพื่อนจะไปเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ได้เงินเยอะอยู่ อ่ะวิ่งไปเราบอกมิยะตีรอไปก่อนเรามาแล้ว นี่ ได้แล้วครับผมโอเคได้หลอดครับผมเกมก็จะเริ่มง่ายขึ้นแล้วก็รวยขึ้นมากๆครับผม ตรงข้ามเล่นยากเลย อันนั้นมันเป็นตัว late game ก็บอกแล้วถ้าเกิดฟาร์มไม่ทันหรือฟาร์มไม่เป็นเนี่ยถ้าแตกอย่างนี้บ่อยๆดิอันนั้นไม่ได้เล่นนะ เอาอะไรนี่มายุมายุมิยะมิยะมิยะมิอาเออเรียบร้อยสิครับผม เฮ้ยปากีโตปากีโตมาครับปากีโตอ้าวโยกมั่วนะครับ <laughs> โยกมั่วนะครับโยกไม่ดูนะครับไม่สนใจแล้ว เขาเรียกว่าหลับหูหลับตาชกบ้านเราเรียกอย่างนี้ครับผม <laughs> ชกไม่ถูกแล้วเอาให้สุดเอาให้สุด เพราะมันล็อกเป้าไม่ได้เราหายตัว เออ invade buff เข้าไปครับผมเราเวท buff ฟ้าเป็นเรียบร้อย ต้องพยายามควรๆครับป้อม ถ้าเราได้ป้อมนี้ เราจะได้ไหม ได้ยกมาแล้วเนี่ยเออแตกครับผมแตกครับผมนี่ได้นะได้ไหมอู้ไม่ได้เหรออู้เสียดายเสียดาย อาริต้าอุตส่าห์เสียสละชีวิตของเขาเพื่อลุยป้อมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์บนต่อครับผมเราจะดันบนยาวเนาะดันให้ถึงข้างในเลยครับผม นี่ ตอนนี้เขาว่าความได้เปรียบมันจะสุดๆ อืมอืม เพื่อนก็ ชนเลนฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวเลยนะ เราฟาร์มแล้วก็ดัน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 ไป ดักให้เพื่อนครับ ดักให้ตัวเองนั่นแหละเออมาแล้วครับผมดาบฉัตรสวรรค์ของเรานะผม นี่โอ้ยโดนด้วยเหรอวะ <laughs> ฮันดบีโยนโดนด้วยเฮ้ยป้อมแตกแล้วเอาให้แตกดิ นี่นี่ช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนนิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย มันลุมเยอะไปหน่อยครับผมอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันไม่ไหวจริงๆ damage damage มันถูกกระจายตัวนะมันไม่ใช่เป็น damage แบบเป้าเดียวจบ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังโอ้โอ้โอ้
Optimus on the way.
มัน slow ครับเมื่อกี้ติด slow นิดหน่อยแล้วก็ออกไม่ได้ <laughs> ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์ม จังหวะเมื่อกี้ถือว่าพลาดแล้วก็แต่ว่าระวังด้วยนะครับผมอย่าให้ศัตรูได้สวนคืนได้ถ้าสวนคืนได้เกมนี้มัน snowball นะครับผม snowball ทีเดียวก็คือจบเลยนะ มันไม่เหมือนหลายๆเกมนะแบบ อาร์ โอ วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะแบบ เอาทีเดียวจบอะ แต่ของเราก็เกิดเรา เราแบบยื้อไว้ยื้อไว้กันเลนไปเรื่อยๆแล้วก็สวนคืนได้นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ศัตรูหายครับแจ้งเพื่อนบอกว่าศัตรูหายนะกลัวมาลาดไง วิ่งโดดมาแล้วรู้เรื่องนะ
On the way.
ข้างบนเยอะเลยครับ อ้อมไปเล่นนะ ทางนี้ครับ เดินเข้าเส้นนี้นะครับเดินเข้าเส้นนี้อ้อมเล่น โอเคศัตรูกันบ้านครับผม เมื่อศัตรูกันบ้านอย่างนี้เราก็ดันเข้าป้อมเลยครับเนี่ยคลิปจะเข้าป้อมแล้ว อานาบีมากันแล้ว แล้วก็ตีเข้าไป ได้ป้อมปุ๊บได้เงินมาปุ๊บ พร้อมเข้าอู้หูอู้หูอู้หูอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิอืมไม่ได้แต่ว่าศัตรูเอ้ย เอาเฮ้ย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 เพื่อน มาวะมาวะวิ่งไปโอ้ย เมื่อกี้วิ่งหายูเรนัสก็จะให้ยูเรนัสช่วยมันไม่มีตัว stun ให้ <laughs> มีค่าเท่าเดิมครับผมถ้าเกิดโดนล็อกเป้าแบบเมื่อกี้ชิ้นสุดท้ายเนี่ยน่าจะออกเป็นพวกมงกุฎเหมันนะครับผมเอาไปแก้เนาะ ก็จะแก้ได้อยู่ครับผม แต่ผมจะไม่ออกผมจะออกเป็น damage ไปเลยแล้วก็จบเกมเลยนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือหาจังหวะดีๆแล้วก็อัดเลย ยูเรนัสเราเกิดแล้วไง เมื่อยูเรนัสเราเกิดแล้วมันก็เล่นง่าย เอ้ยเอ้ยอะไรอะยูเรนัสเข้าอะ เข้าอะเอ้ยปากิโต้ปากิโต้เรียบร้อยครับผมนี่แหละครับมิยะเกิดมันโคตรแรงเออ เออเอาคิวสองเอาไม่ได้คิวเลยอะเอา เอาไงล่ะเออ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  ulti ไปหมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้อะไรกับเขาเลยอะ จบแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นี่โอ้โหคาริต้าก็เอาเขาด้วย จบแล้วครับผม นี่คือ Aamon นะผมตัว meta ใหม่นะครับผมผมว่าเป็น meta แน่ๆครับผมเพราะว่าตัวละครมันถูก buff มาน่าเล่นมากๆนะครับก็แนะนำให้เล่นนะครับผมถ้าอยากเล่นเนาะเล่นง่ายสะดวกหายตัวบ่อยๆ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมขอบคุณครับผม